สวัสดีครับเซียนัเตี้ย
สวัสดีคร บเซียนเตี้ย
สุผู้สุคน
อ่า
ครับ
วันนี้มีแนวทางโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับ
วันนี้แนวทางโค้งสุดท้าย
อืม
เป็นเลขมักเลขชอบ
ครับ
ครับ
อืม
เลขที่คิดว่ามันสิออก
เออ
ครับ
อืม
ทำไมถึงว่าคิดว่ามันจะออก
มักไหมครับ
อืม
อืม
เป็นเลขที่มักเนาะ
ครับ
ที่มาที่ไปของเลขตัวนี้มาจากไหนครับ
ครับ ที่มาที่ไปก็คือเขาคิดออก เพราะว่าเป็นเส้นคิดว่าคิดมักนะ
ไอ
ครับ
อืม
ไอไอที่ว่าถูกจนได้มีรถมีบ้านนี่ชุดนี้ใช่ไหม
คนละชุด
คนละชุด
ครับ
อืม คนละชุด
เอ้าคนละชุดเหรอครับนี่
คนละชุด
อันอะอันนี้ชุดไหน
อันนี้ชุดของตัวเอง
โอ้โห
โอ้
ชุดของตัวเองที่คิดชอบ
อืม
อ่า
ครับ
เซียนเตี้ยมาเองนะครับวันนี้
คิดชอบ
คือแม่นไหมครับชุดนี้
คิดแม่นอยู่เด้
อ่า
ครับ
เอาถามก่อนเลยว่า ชุดนี้ถูกมากี่งวด
ชุดนี้เหรอ
ครับ
สองสามงวดแล้ว
สองสามงวดแล้ว
อืมครับ
ครับ
สามตัวหรือสองตัวครับเซียน
ชุดนี้ สองตัว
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 แต่บางครั้งมันก็เข้าสาม
หลายหางไหมหรือว่า
เอาหางเดียวเลย เอาเน้นๆงวดนี้เอาเอาเน้นๆเลย
อืม ครับ
เน้นชุดเน้นเลย
ครับชุดเน้นเลย
อืม ที่มาที่ไปคือเป็นเลขชอบ
ครับเป็นเลขชอบ
เป็นเลขคำนวณเหรอครับ
บวกบวกกับคำนวณคำนวณออกมาแล้วเราชอบตัวไหนเราก็ดึงออกมาตัวนั้น
โอ
ครับ
้
แล้วเราเราดึงออกมาตัวที่เราชอบเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าปล่อยไปหลายตัวเดี๋ยว FC จะงง
งงแล้วครับผม
ครับ ก็เลยเอาเป็นแบบเอาเลขชอบตัวเองนะ
คืออันนี้เป็นของเซียนเตี้ย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ของลูกค้า
ไม่ใช่ของลูกค้า
อืม เป็นเลขสูตรเลขคำนวณแล้วก็คัดมาหลาย
ครับ
ๆ ตัว
ครับ
แต่ว่าชอบแค่หางเดียวใช่ไหมครับเซียนเตี้ย
ใช่กลั่นกรองออกมา
ก็คือถูกมาแล้วเนี่ยสามงวด
ครับ
สามงวดนี่บนหรือล่างครับผม
กลั่นกรองออกมา บน
อืม เป็นบน
เป็นบนอย่างเดียวเหรอครับ
เป็นบน ครับ
โอ้ เม็ดเดียว งวดที่แล้วถูกเยอะไหมเซียน
ก็พอได้กิน
พอได้กินนะครับเนาะ
พอได้กินขนม
กินขนม
เพราะว่า เพราะว่า
พอได้กินขนม
พอได้กินขนม เพราะว่าปกติก็ซื้อ ไปหลายตัว
อืม
แต่ว่ามันจะเข้ามันจะมาเข้าเลขตัวเองมากกว่า
อ๋อ เมื่องวดที่แล้วตัวไหนครับที่ที่เข้าครับ
อืม
90
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เนี่ย
เป็นสูตรคำนวณนะครับ งวดนี้ได้ยังเซียน
วันนี้คิดออกมาแล้ว ชอบออกมาแล้ว
ชอบตัวไหนครับผมงวดนี้
ขอ ขอปี้
หือ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอขอสมุดนะ
เอาขอดูหน่อยครับเซียนเตี้ย
วันนี้ วันนี้ชอบ
อ่า
ครับ
เอาติดหน้าอกเลยครับเซียน
ไปหา
นั่นแหละครับผม นั่นแหละหกสามสี่
ใช่
ตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเอา
โอ้
สองตัวบน
สองตัวบน
อย่าลืมสองตัวบน
แล้วมันเคยตามสถิติเก่าอะสามตัวเคยมีเข้าบ้างไหมครับ
ไม่มี เคยมีเข้า แต่มันก็จะสลับกันน่าจะเป็นแบบโต๊ดอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
อืม
ก็คือว่าเซียนเตี้ยคัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือตัว
คัดออกมาแล้วอันนี้เลข อันนี้ตัวที่ชอบ ครับ
อืม ครับ
อันนี้ตัวที่ชอบ
คำนวณเอาใช่ไหมครับเซียน
สูตรคำนวณเอา
มันเป็นเลขสูตรเหรอครับ
ครับ
สูตรนี่เรียนเรียนมาหรือว่าไงครับผม
สูตรเรียนจากหลาย ๆ ที่มา
อ๋
โอ
เอามาผ้สมผสานกัน
อ
อืม
เอามาผสมผสานกัน
แล้วก็คัดคัดกรองออกมา
ครับ คัดกรองออกมาครับเอ่อคิดค้น คิดค้นออกมา
เฉพาะรัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหมเซียนเตี้ยชุดนี้
ใช่ครับ รัฐบาลอย่างเดียว รัฐบาลเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เอาโชคไปฉลองปีใหม่กัน
หกสามสี่โอกาสเก้าสามสี่นี่มีไหมหกกับเก้านี่กลับ มีไหมเลขสูตร
ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ต้องกลับด้วยไหม
ใช่ มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
โอ้ต้องกลับด้วยนะฮะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
หกกับเก้านี่ตัวเดียวกัน
แล้ว เซียนเตี้ยก็บอกให้กลับหกกับเก้าด้วยนะครับผม ตัวเดียวกันนะครับทำไมถึงต้องถามเพราะว่าลัทธิแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
ก็ ครับ
ใช่
อ่า บางคนก็ต้องกลับ
ก็
บางคนก็ไม่ต้องกลับ
ครับ
ใช่
ก็ให้
ลูกแหลก
FC ไปพิจารณาดู
ครับ
ครับ อย่าลืมเป็นแค่แนวทางครับ
อืม ครับ เป็นแค่แนว
ครับ
แนวทางของเซียนเตี้ยนะครับ
เป็นแค่แนวทาง ครับ ชอบสูตรไหน เรามีให้คัดสรรมาให้ FC
อืม ส่วนส่วนเลขลูกค้าเรานี่คือไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ยังตัวเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ยังตัวเดิมครับผม
อืม
หกหนึ่งแปด
โอ
ของลูก้ค้า
ของลูกค้า
เลขลูกค้าหกหนึ่งแปดนะครับ
ครับของลูกค้าเป็นหกหนึ่งแปดที่ลูกค้าดึงออกมาจากสูตรของลูกค้าเองครับ
ครับ
สูตรของลูกค้าเองสูตรตารางเดี๋ยวที่เคยออกคลิปไปแล้วเนาะ
ครับ
ว่าเป็นตารางเนี่ยถ้า FC ชอบตัวไหนก็เอาไปจับเอา
อืม
ตัวนั้น
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ ครับ ชอบไปจัดขัดก็ผ่านยังว่า
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางแล้วแต่ดวงด้วย
แนวทางก็มีความเสี่ยง
นี่
มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา
ครับ
แต่ว่างวดที่แล้วเข้าเดะล่ะ เนาะ
ของ
เก้า
เข้าดู๋อยู่เดะอืม
ลูกค้า ครับผม ของลูกค้ากับเขาครับผม
เก้าศูนย์เต็มเต็มๆเลย
ครับเก้าศูนย์เต็ม
อืม
ครับสถิติมาก็ดีของลูกค้าครับสถิติมาก็ดี
ครับ
ลูกค้าเจ้านี้บ่ธรรมดาเดะ
ครับ
ประวัตินี่ประวัติเก่านี่
ไหนขอขอดู
ลูกค้าผู้นี้ถูกจนเอาเงินไปปลดหนี้บ้านบ่
ครับแม่นแม่นครับ
เพิ่นไปผ่อนบ้านบ่ค่ะ ทีแรก
เพิ่นไปผ่อนบ้านผ่อนรถหาอยู่หากินนำนะครับ
อืม สูตรเพิ่นเฮ็ดเองบ่จ้า
สูตรของเฮ็ดเองครับผม
เพิ่นเลยไปซื้อถูก
เพิ่นเอามาแต่ไสบุบ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าครั้งล่าสุดถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นคำนวณออกมาแล้วเพิ่นดึงออกมาเนาะครับ
ได้ปลดหนี้
ครับเพิ่นได้ปลดหนี้เพิ่นก็
เว้าง่ายง่ายซะสูตรนี้เนาะ
ครับก็ถูกดู๋เพิ่นวนอยู่ในหั้นน่ะ
อืม
อยู่ในศูนย์ครับผม
ค่ะ
ก็เลยถูกดู๋
อ
เออ
ครับ
ืม เดี๋ยวนี้เบิดหนี้บ้านแล้ว
ครับ
ไปผ่อนบ้านได้เอาเงินถูกเลขนี่ล่ะ หลายงวดอยู่เดะเนาะ ไปต้อมกันแล้วก็ปิดเลยเนาะ
แม่น ครับผม
คือวันนี้
ถือว่าแม่นนะคะ
วันนี้สรุปทั้งหมดเลยใช่ไหมเซียน
หาสูตรเลขลูกค้า ครับ
สรุปทั้งของเซียนด้วยของลูกค้าเลยไหมครับผม ที
อืม
ของลูกค้าเลยครับ
เดียวเลยเนาะ
ทีเดียวเลยบ่
อ่า จะได้ไม่สับสน
ครับ
นะครับ เอาอันนี้ของเซียนเนาะ
ครับ
เอาสรุปของลูกค้าพร้อมเลย
อันนี้
ของลูกค้านี่ตัวใดค่ะ
อืม ของของลูกค้าก่อนนะครับ
อ่ะ
จ้ะ
สรุปของลูกค้าที่เป็นตาราง วันนี้ไม่ได้เอามาตารางมา
อ่าสรุปตัวเลขเลยครับผม
อืม เอาเอาเป็นตัวโลด
ครับสรุปตัวเลขคือ
อือ
แปดหนึ่งหก
ครับ
ครับ หรือว่าหกหนึ่งแปดก็ได้
816 อืม
อื ม
ครับอันนี้ก็ดึงดึงออกมาแล้วก็แปดหกสี่ครับ
618 แล้วก็ 864 2 หางสำหรับลูกค้านะคะ
อืม ครับ
ตัวเล็กแต่ละเซียน
ตัวเลขค่ะ
เออ
อันนี้คือของลูกค้านะครับ
มีไหม
FC อย่าสับสน
เขียนเขียนไว้ไหม
ไม่ใช่ของเซียนเตี้ย
อ่ะ
มันแต่
อะ
เดี๋ยวคัดลอกดูครับ อันนี้เป็นของลูกค้าเนาะเซียนเนาะเอาเซียนไว้อยู่เฉยๆครับผม
ก็ชุด
เดี๋ยวจะซูมหาเองครับ อ่า นั่นแหละครับ
อันนี้ของลูกค้าจัดเป็นทีเด็ดได้นะเนี่ย
อือลอกไว้แหน่น้อง อืม สมมุติเห็นได้
อืม อืม
อืมเดี๋ยวจะลอกดีกว่าอืม
อ่านิ่งๆครับนิ่งๆนิ่ง
ครับสำหรับของลูกค้าจัดเป็นทีเด็ดได้เลย
ๆอ่าขอขอนิ่งๆหน่อยฮะ
เพราะว่า
อันนี้ของลูกค้า
สถิติเข้าเยอะมาก
โอ
อืมครับ
้
เด็ด
สถิตินี่คือเข้าประจำ
ใช่ครับ
618
เข้าไป
ถูกจนปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วหกแปดสี่นี่คือตัวรองเหรอครับเซียน
ตัวรองครับที่เขาดึงออกมาจากตาราง
โอ
แต่วันนี้ไม่ได้เอาตารางมาให้ดู
้ ครับ
กลับไปดูคลิปย้อนหลังครับ
อืมครับ
กลับไปดูคลิปย้อนหลังที่โชว์ตารางลูก แล้วก็ FC อยากจะดึงตัวไหนออกมาก็ ดึงออกมาใช้ได้นะครับ
ครับ
ครับผมมันอยู่ในตารางเลยนะครับ
ครับผมเอาแบบใหญ่
อ่า
ๆ นี่เลยจะได้ชัดเจนนี่
เต็มเต็มจอ
อะ ดูทีละ
เออ
โอเคครับ
ช็อตเลยนะ
ถอยหลังเลยครับเซียนเตี้ยถอยหลังนิด
ชัดเจน
อืม
นึงครับผมโอเคครับผม
วางไว้หม้องหน้าเอิกก็ได้เออ
นั่นแหละครับ
นี่นะครับ
พอดี
อันนี้ของลูกค้าใช่ไหมครับ
ของลูกค้าครับ
อ่า
ที่ว่าแม่น ๆ ปลดหนี้บ้านเนาะ
ครับจัดว่าเป็นช็อตเด็ดได้เลย
อ
อื
ื
ม
ตัวนี้
ม ถือว่าดัง
ครับ
ดังในขอนแก่นเนาะ 618 864
ครับ หรือตัวมักครับผม
เอาอันนี้ อันนี้เป็นของเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ
ไม่ได้ไปลอกใครมาใช่ไหมเซียนเตี้ย
ต้องแยก ไม่ได้ไปลอกใครมาครับ นึกอยาก
นึกอยากบอก
นึกอยากบอก แล้วก็ชอบตัวนี้
ครับ เอา
ครับ
เซียนก็ตัวเลขมันอาจจะตรงกันก็มีนะฮะ
ครับ จากสูตรตารางเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
แต่แต่คนละตาราง แต่มันมาเหมือนกัน
อืมครับผม
ครับ ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับผมสรุปสรุปทั้งหมดเลยสรุปทั้งหมดเลยคือทั้งของลูกค้าแล้วก็ของเซียนเตี้ยเองนะครับผม FC อย่าสับสนนะดูดูก่อนนะครับผมว่าของเซียนเตี้ยเป็นตัวไหนของลูกค้าเป็นตัวไหนนะครับผมแต่แต่ของเซียนเตี้ยก็ถูกมาแล้วสามงวดนะครับแต่ของลูกค้าเนี่ยถูกเป็นประจำเลยนะครับเนาะถูกจนได้ปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับแนวทางเซียนเตี้ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ